มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปก็เก่งขึ้นทุกที
ดูนี่สิ นก ดูนี่สีฟ้า เฮ้ยดูโน่นสิห่านดำ อาหารสีแดงเยอะมากเลยอ่ะจริง อาหารสีแดงอย่างเยอะ อาหารสีแดงอย่างเยอะ เฮีย ไปแล้วไปแล้วมาแล้วมาแล้ว พอแล้วพอแล้วอันนี้พอแล้ว ขนตรงกลางครึ่งมันก็เป็นสีเขียว ปากมันเป็นสี ม่วง สีส้ม
ปีกมันมีสีดำกับสีขาว
จุดตรงนั้นสิ มันอยู่ตรงนั้น คิดว่ามันบินได้ เพราะว่าตัวมันเล็ก
ปีกมัน
มันเล็ก
เล็ก
นกทุกตัวมีปีก ตัวนี้น่ารักมาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวยอะ
น่ารักอ่ะ ปีกมันใหญ่อ่ะ ปีกเพนกวินมันแบนๆไม่ค่อยมีขนเวลาเดินมันกางปีกด้วยนะดูสิ เจ้านกตัวนี้ ปีกใหญ่ แต่ตัวมันใหญ่กว่าปีกเยอะ แบบนี้มันถึงอยู่
กินเร็วๆอ่ะ
ตัวนี้มันน่าดีวะ มันตัวคอยาว มันตัวใหญ่ ปีกมันก็ใหญ่
ถ้ามันบินได้มันจะบินได้สูงไหมฟิล์ม
ถ้ามันบินได้มันจะบินไม่สูง มันจะบินได้แค่นี้เดียวตัวนี้ไม่น่าจะบินได้เพราะตัวมันใหญ่กว่าปีกเยอะเลย ตรงนั้นคือปีกมันเป็นสีดำกับน้ำตาลซ่อนอยู่ข้างหลัง
หันมาแล้ว
แต่ที่เห็นสวยๆใหญ่ๆคือหางมัน น้องฟิล์มเห็นแล้วตัวมันเป็นสีน้ำเงิน สัตว์ที่มีปีกยังมีอีกหลายอย่างเลยเพื่อนๆคิดว่าเจ้านกตัวนี้จะบินสูงๆได้หรือเปล่านะ
นกน้อยพวกนี้ มีอะไรหายไปนะ ก็ปีกไง ทำปีกนกด้วยอะไรดีนะ กรรไกรบรรคมต้องใช้อย่างระวังนะครับ
อุ้ย ติดเลย
เอากระดาษสีมาตัดเป็นรูปปีกนก เพราะมันเบาเหมือนปีกนก
ขนจากม้าขนไก่มาฟูเหมือนขนนกเลย มันก็เบาด้วย เอาใบไม้มาเรียงเรียงติดสกอตเทปกลายเป็นปีก เพราะว่าใบไม้มันสวยเหมือนปีกนกเลย เอาด้านแหลมๆมาปะบนตัวนกซ้ายกับขวา นกลงนกลงจิ้วจิ้ว คราวนี้มาลองปล่อยนกบินกัน
หนึ่ง สอง สาม ตุ๊บ เฮ้ย ชี้รถดี ชี้ไกลกว่าใครเขา
พี่เก่งจัง
หนึ่ง สอง สาม เออ
วิ่ง
ตุ๊บ
พี่อันนี้หนึ่งชนะแล้ว
แต่ ชี้หล่นคน ไม่ชี้หล่นคนที่สุดท้ายอะเอาดิ
เฮ้ยพี่เก่งจัง โอ้ยยอดจังเลย
เท่ากัน
เท่ากัน
หนึ่ง สอง สาม เออ ชี้ยื้อตบ
น้องเนยตกช้าสุด
มันบินไม่ได้เหมือนนกจริงๆ ที่เป็นนกกินเนื้อเหรอ จิ๊บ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  จับนายก่อนเลยคนแรก แหม นกตามกันปุ๊บตุ้ม จิ๊บจิ๊บจิ๊บตุ้ม จิ๊บนกขึ้น
ถึงจะบินไม่ได้ เหมือนนกจริงๆ แต่ทำปีกให้นกแบบนี้ก็สนุกดีนะ ลองดูสิ
สัตว์ที่มีปีกบินได้ทุกตัวหรือเปล่านะ
คิดว่ามันบินได้ เพราะว่าตัวมันเล็ก ตัวนี้ไม่น่าจะบินได้ เพราะตัวมันใหญ่กว่าปีกเยอะเลย ปีกเพนกวินมันแบนๆ ไม่ค่อยมีขน ตัวนี้ไม่น่าจะบินได้
เอากระดาษสีมาตัดเป็นรูปปีกนก เพราะมันเบาเหมือนปีกนก
ขนจากหมาขนไก่มาฟูเหมือนขนนกเลย มันก็เบาด้วย เอาใบไม้มาเรียงเรียงติดสกอตเทปกลายเป็นปีก ถึงจะบินไม่ได้ เหมือนนกจริงๆ แต่ทำปีกให้นกแบบนี้ก็สนุกดีนะ ลองดูสิ
เรื่องสนุกแบบนี้มีอยู่ทุกทีที่นี่ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย พบกันใหม่คราวหน้าจ้า บ๊ายบาย
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์